โอ้คุณผู้ชม ชมความงามค่ะ ของโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ โอ้โห หรูหราอลังการ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะพาเข้าไปในตึก เซนต์ปีเตอร์นะคะค่ะ โอ้โห สวยงามอลังการมาก คนเยอะมาก ตึกที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดใน อิตาลี พอเข้ามานะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นทางออกนะคะ ทางนี้ทางเข้านะคะ ทุกคนนี่เข้ามาข้างในเป็นยังไง โอ้โห พ่อแม่ แม่ มารีใช่ไหม แม่มารี
Più giovane di quello di Gesù, e quindi è strano che la madre è più giovane del figlio. Però il concetto è quello per cui il figlio è a sua volta padre di
แคบหน่อยนะ สวยมากเลย
Per i turisti?
You see, look around you.
ตรงนี้ต้องไหว้ พระ สาธุ ทุกคนคะสวยมากจริงๆค่ะ ไปฝั่งนี้นะทุกคนนะ อ๋อ จุดไฟกัน แค่ หาไม่เจอเมื่อกี้ตกใจหมดเลย อันนี้สำหรับมานั่ง เก้าอี้นั่งสำหรับแบบสวดเนาะเวลามีพิธีเนาะ ไปไหนอีกแล้วเนาะ โอเค โห สวยมากเลยทุกคน แค่ <coughs> ไม่เดินตรงนี้นิดนึงเหรอแค่ ทางนู้นก็ใหญ่ทางนี้ก็ใหญ่ทุกคน โอ้โห แค่แล้วเราจะถ่ายรูปตรงนี้กัน
ใช่เปลี่ยนกันถ่ายตรงกลางดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปนะคะทุกคน โอ้คุณผู้ชม ชมความงามค่ะ ของโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ โอ้โห หรูหราอลังการ พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณสามีค่ะ มาเที่ยว ขอบคุณนะคะ โอ้สวยมาก ข้างในนู้นอีกทุกคน โอ้โห
Grazie, grazie di cuore ai cantori della Cappella Giulia, diretti dal maestro Loglio. Grazie maestro, e grazie all'organista Francesco Percuoco. Molte grazie e buon Natale a voi ancora.
ขอบคุณนะคะ คือใหญ่มากเราเดินไม่ทั่วหรอก แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะหมดเวลานะทุกคนนะ Franci. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะนี่คือเสาด้านหน้านะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ว่าล่ะ สวยงามมาก ด้านหน้าตึก เสาเบ้อเร่อเลย อันนี้อีก เราจะถ่ายให้ดูเพราะว่าเราจะบอกว่าเราได้สัมผัส <laughs> นะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะทุกคน ก็จะค่ำแล้วนะ จะไปหาไกด์ โอเค คือ เขาแบบต้นคริสต์มาสอ่ะเขาเปิดไฟนะทุกคนสวยงามมากเลยตรงนู้นน่ะ เราก็จะลงไปหาไกด์ เริ่มค่ำแล้ว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว คนเยอะมาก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  คนเยอะมาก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 ค่ะ ค่อยๆเดินลงไป ทหารแสดงหน้าโบสถ์ค่ะ โอเค โอเค เราไม่มีเวลาแล้วก็จะไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่อิตาลีนะคะ ต้นคริสต์มาสต้นนี้อยู่ที่โบสถ์ Merry Christmas ที่อิตาลีค่ะทุกคน ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย ถ่ายให้ชม มองไปด้านนู้นนะคะ ตึกนะคะ สวยไหมคะ ทุกคนคะ ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยค่ะ อยู่หน้าตึก อยู่ที่ลานของโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ค่ะทุกคน นี่บรรยากาศยาม5 โมงกว่าค่ำนะคะ มันค่ำนะคะ ทุกคน ค่ำแล้วนะคะบรรยากาศยามค่ำก็สวยงามดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ อิตาลีสวยมากค่ะ โอ้ระยิบระยับ
ถ้าคนเดียวเราจะจอดที่เดิมเดี๋ยวครูรอ
ได้
ทำเนียนๆเข้าไปค่ะ